ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุกกี้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมคะ ผ่านกันมาแล้ว1เทอม และเทอมนี้ก็เป็นการเริ่มต้นของเทอมที่2ค่ะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆอัดแน่นมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมสนุกๆนั้น คุณครูก็มีแอปพลิเคชันนะคะ มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Word Wall ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ช่วงลับคมสมอง อันดับแรกเลย คุณครูก็จะทิ้งลิงก์ Word Wall ไว้ให้นะคะ แล้วก็สแกน QR Code ได้ด้วยนะคะ แล้วแต่เด็กๆสะดวกเลยค่ะ ให้เด็กๆกดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะ เด็กๆก็จะเจอกับเกมแสนสนุกของคุณครูค่ะ นั่นก็คือเกมจับคู่ค่ะ จับคู่ภาพกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆกดเข้ามาในลิงก์แล้ว เด็กๆก็จะเจอกับหน้าแรก หน้าแรกก็คือให้เด็กๆใส่ชื่อตัวเองลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมจับคู่รูปทรงที่เหมือนกันค่ะ เมื่อเรากดเริ่มเกมก็จะพบกับแผ่นป้ายทั้งหมด 12 แผ่นค่ะ จากนั้นเขาจะทำการสลับแผ่นป้ายไปมาค่ะ และให้เด็กๆสุ่มเลือกแผ่นป้ายเปิดขึ้นมาค่ะ ให้เด็กๆจับคู่รูปทรงที่เหมือนกัน เกมนี้จะช่วยฝึกทักษะในเรื่องความจำได้ดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งเราใช้เวลาน้อย แสดงว่าเรามีความจำที่แม่นยำค่ะ และนี่คือตัวอย่าง ถ้าหากเราเปิดแผ่นป้ายขึ้นมา แล้วไม่ใช่รูปทรงเดียวกัน ก็จะขึ้นกากบาท แปลว่าไม่เหมือนกัน ผิดแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหากเด็กๆ เปิดภาพมาเจอกับรูปทรงที่เหมือนกัน ก็จะพบกับเครื่องหมายถูกแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเกมลับสมองที่ครูกิ๊กนำมาฝาก สนุกกันใช่ไหมเอ่ย และเด็กๆ อย่าลืมส่งภาพมาโชว์ครูกิ๊กกันด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนใช้เวลามากน้อยกันแค่ไหนเอ่ย และในช่วงต่อไป เรามาระบายสีกันเถอะ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เด็กๆจะไประบายสีกับครูกิ๊กนะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมหนังสือตัวนี้ก่อนค่ะ ก็คือ Drawing Book KG1 ค่ะ เสร็จแล้วให้เปิดไปหน้าที่ 7 นะคะ page 7 นะคะ ก็จะเจอกับองุ่นผลใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ไหนใครเปิดเจอแล้วบ้างคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ชี้คำศัพท์ เดี๋ยวเราจะมา spell the word ไปพร้อมๆกันนะคะ G R A P E S Grapes Grapes องุ่น องุ่น เก่งมากค่ะ Grape ก็คือองุ่นนะคะไหนใครเคยทานองุ่นบ้างเอ่ย ว้าว หลายๆคนเคยทานนะคะ องุ่นก็มีสองสีนะคะ ที่ครูกิ๊กเคยเห็น เด็กๆบางคนอาจจะเคยเห็นสีอื่น ครูกิ๊กเคยเห็นเป็นองุ่นสีม่วง แล้วก็สีเขียว แล้ววันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาเชิญชวนเด็กๆ มาระบายสีองุ่นกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะใช้สีเทียนทั้งหมด2สีค่ะ ได้แก่สีแรกใครตอบคุณครูได้ สีอะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะ สีม่วงนะคะ สีม่วงภาษาอังกฤษก็คือ purple purple สีม่วงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สีที่2ค่ะ ในส่วนนี้เราจะระบายใบนะคะ ก็คือสีอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ สีเขียวนั่นเองค่ะ green green สีเขียว เด็กๆจะเห็นตัวอย่างนะคะ ภาพที่อยู่ทางด้านบนเล็กๆ นี่ก็คือการระบายสีนะคะ ในส่วนต่างๆขององุ่นค่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาระบายสีกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเทคนิคการระบายสีกันดีกว่านะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆก็จะเห็น circle วงกลมใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเอาสีเทียนนะคะ สีม่วง เดี๋ยวเราจะมาระบายไปพร้อมๆกันค่ะ พยายาม control มือตัวเองนะคะ ให้อยู่ในกรอบ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งขึ้นเองค่ะ แท้ดันเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ของเด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ย และก่อนที่จะจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราระบายสีอะไรกันเอ่ย มีคนตอบถูกเก่งมากๆค่ะ นั่นก็คือองุ่นนะคะองุ่น องุ่นภาษาอังกฤษก็คือ grapes grapes G R A P E S grapes grapes องุ่น วันนี้สีที่เราใช้ก็คือ สีแรก สีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษก็คือ purple purple และสีที่สองก็คือสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษก็คืออะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะ green green เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้า วันนี้คุกกี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ